พลังชี่นะครับ หรือจีนกลางนะครับ จะเรียกว่าขี่ นะครับ หรือว่าจะเรียกว่าพลังปราณมังกรก็ได้นะครับ มีความหมายเดียวกัน เป็นพลังงานที่นะครับเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แล้วก็จะผ่านนะครับจากภายนอกบ้าน เข้าสู่ภายในบ้านหรือตัวบ้านเนี่ย โดยผ่านจากประตูทางเข้า นะครับ ต้องบอกก่อนว่านอกจากความสำคัญของพลังชี่ที่ผ่านจากประตูทางเข้าเข้ามาสู่ภายในบ้านแล้ว การที่เราจะรับพลังชี่ได้ดีหรือไม่ดีนั้น การจัดนะครับภายในบ้านนั้นถือเป็นอะไรที่สำคัญมาก นะครับ อย่างในคลิปวิดีโอตรงนี้ที่คุณมองเห็นเนี่ยนะครับ เป็นการจัดนะครับได้อย่างสมดุล นะครับ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป พลังชี่จะผ่านจากประตูทางเข้าตรงห้องรับแขกเข้ามานะครับ แล้วก็จะเคลื่อนตัวไปตำแหน่งต่างๆ แล้วก็จะเอ่อ เรียกว่าไปถึงชั้นสองด้วย นะครับ ทีนี้ในส่วนข้างล่างเนี่ยอย่างที่คุณเห็นเนี่ยจะมีนะครับโซฟานะครับรับแขกนะครับ มีโซนของรับแขก แล้วก็จะมีเอ่อ chandelier สวยๆ นะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะทานข้าวด้วย นะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดที่ลงตัวครับ ต้องบอกว่าเอ่อแสงก็มีความสำคัญมาก บ้านที่อุดอู้เกินไปนะครับ ไม่ค่อยสว่าง โชคลาภไม่ค่อยเข้าหรอกครับ ถ้าบ้านคุณจัดได้สว่างดูและเคลื่อนไหวแบบในพลังงานในคลิปที่ผมให้คุณชมอยู่เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมาก แล้วการจัดบ้านเนี่ยเป็นศิลปะที่สำคัญอย่างหนึ่งทีเดียวตามหลักฮวงจุ้ย